สวัสดีค่ะวันนี้มุกจะมาพูดถึงเรื่องหมวกกันน็อกแล้วก็แว่นกันลมชนิดต่างๆนะคะคือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการไปขี่เจ็ตสกีนั่นเองนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์บางส่วนของมุกนะคะจริงๆมุกก็ test หมวกกันน็อกมาเยอะมากแล้วก็ มีที่ซื้อมาแล้วใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ใช้ไม่ได้บ้างเพราะว่ามุกก็ไปซื้อหมวกแบบมุกอยากได้เบาเป็นหลักใช่ไหมบางทีมุกไปซื้อหมวกผิดประเภท ในการใช้งานมาแล้วมุกก็ลองใช้แล้วเออมันก็ไม่ได้สะดวกสบายอะไรมากนัก มุกก็จะมาพูดหลักๆที่มุกคิดว่าโอเคดีกว่าอย่างแว่นตามุกก็มีเยอะมากเยอะจริงๆค่ะมันก็ทดลองใช้อะค่ะก็เริ่มมาจากหลายๆแบบเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะคะอันดับแรกเลยนะคะพื้นฐานที่ทุกคนที่ขี่เจ็ตสกีต้องมีแน่ๆก็คือแว่นตากันลมแบบนี้นะคะ ก็ก็จะมีหลายชนิดมากหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะคะ มีทั้งมียี่ห้อไม่มียี่ห้อนะ อันดับแรกเดี๋ยวมุกมาที่แบบ อ่าแบบธรรมดาแบบนี้ก่อนเลยอันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปตามออนไลน์นะคะ ก็ มีเลนส์หลายแบบให้เลือก แล้วก็เป็นหน้ากากอย่างเงี้ยข้อดีของการที่เป็นหน้ากากอย่างเงี้ยคือ ถ้าเราใส่โม่งปุ๊บแล้วก็มีตรงเนี้ยกันน้ำกระเด็นเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยแบบ บางทีโม่งเราเปียกเราหายใจไม่ออกเราก็ต้องดึงโม่งลงมาเราไม่สามารถใส่แบบว่าปิดปากได้ถ้าโม่งเราเปียกนะคะมันก็จะดูดหายใจไม่ออกอันนี้มันก็จะเหมือนกันน้ำเปียก ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยข้อดีแล้วก็มันก็ถอดออกได้อันนี้ราคาร้อยกว่าบาทค่ะ เนี่ยมันก็จะถอดออกได้หน้ากากเราก็เลือกได้เปลี่ยนสีได้แต่ข้อเสียของอันนี้คือเลนส์มันไม่ค่อยใส สำหรับ คนที่เคยลองพวกเลนส์ของแท้แล้วมียี่ห้อแล้วนะคะเลนส์มันจะไม่ค่อยใสส่วนอันต่อมาอันนี้เป็นของยี่ห้อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นเลนส์แท้นะคะคือมุกมีพี่ที่รู้จักเขาใช้เลนส์ ของของปลอมนะที่อันไม่กี่ร้อยบาท คือเขาบอกว่าคนละเรื่องเลยความใสความอะไรอย่างเงี้ยแว่นพวกนี้พอซื้อมาปุ๊บเขาก็จะให้เลนส์ใสมาเราก็ต้องไปซื้อเลนส์ เลนส์ประหลอดเลนส์สีอย่างเงี้ยเหมือนแว่นกันแดดนะคะมาใส่แทน ก็เลนส์ใสเนี่ยค่ะมุกก็จะพกไว้ติดเรือไว้เพราะว่าเผื่อมืดในกรณีมืดเราต้องใช้เลนส์ใสใช่ไหมคะอันนี้นะคะมันก็จะเป็นรุ่นที่เรียกว่า โอ ที จี นะคะก็จะมีหลายยี่ห้อที่เป็นแบบ โอ ที จี คือ over the glass คือสวมทับแว่นตาได้อีกทีหนึ่งนะคะ มันก็จะไม่ติดขาแว่นแล้วก็แว่นตาก็สวมไปข้างในได้อันนี้ก็เป็นรุ่น โอ ที จี เหมือนกันนะคะถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยคือตรงเนี้ย แผงบังลมเนี่ยมัน มันก็จะบางกว่านี้นะคะ อ่าแล้วก็อีกประเภทหนึ่งอันนี้ ยี่ห้อนี้ก็ เมืองไทยไม่มีขายนะก็ซื้อมาจาก ญี่ปุ่นนะมีที่ญี่ปุ่นอเมริกาออสเตรเลียอะไรพวกนี้ค่ะมันเหมือนเป็นหน้ากากเพนบอล หรือว่าแบบ เป็นหน้ากากอะไรออกเหล็กมันเป็นยี่ห้อของหน้ากากออกเหล็กอะไรเงี้ยแต่เขาก็ฝรั่งก็ชอบใช้กันแต่พอโดยส่วนตัวมุกใช้นะคะมุกชอบนะคะคือมันบังลมแล้วก็ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ มันมันเหมือนกับอันเมื่อกี้แล้วเลนส์มันก็ใสมากมุกเลยชอบตรงนี้แต่ว่ามันมีน้ำหนักที่มากไปหน่อยคือเวลากระแทกปุ๊บมันก็ไหลลงเพราะฉะนั้นมุกก็เลยต้องใส่หมวกไว้ก่อนเพื่อให้มันแน่นมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเท่ๆหน่อยนะคะเท่มากอันนี้ มีลายแบบ ไอรอนแมน สไปเดอร์แมนด้วยนะแว่นพวกนี้นะคะนอกจากว่าเราจะใส่ขับ ธรรมดาแล้วโดยไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งเราก็ใส่ทับหมวกกันน็อกพวกหมวกวิบากแบบนี้นะคะอันนี้คือตัวอย่างส่วนอันนี้นะคะก็เป็นแว่นแบบเทคโนโลยีใหม่นะคะคือข้างหน้าเปลี่ยนเลนส์ง่ายนะคะก็จะเป็นเลนส์แข็งๆเดี๋ยวมุกจะมารีวิวต่างหากนะคะอันนี้เป็น limited edition นะคะมุกก็สั่งมาเพราะว่ามันเป็นรุ่นคู่กับหมวกกันน็อกอันนี้ที่มุกมีอยู่พอดี เนี่ย อาร์ เอ ซี อาร์ เนี่ยมุกก็เลยสั่งมาใช้ด้วยกันนะมันเข้าคู่พอดี เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆวันนี้เลยค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวมุกก็จะพูดถึงเรื่องหมวกกันน็อกกันบ้างค่ะคือจะสังเกตนะคะเวลามุกออกทริปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือทะเลเนี่ยมุกก็จะใส่หมวกกันน็อกตลอด คือน้ำทะเลเนี่ย คางเรามีสิทธิ์กระแทกแฮนด์ได้สูงมากเพราะเราเหมือนกระโดดคลื่นตลอดนะคะมุกก็จะใส่หมวกมีสองแบบที่หลักๆนะคะมุกก็จะใส่ก็คือมีแบบนี้เป็นหมวกวิบากมอเตอร์ไซค์วิบาก อย่างนี้นะคะ เอาแว่นออกก่อน แว่นตามุกเยอะมากจริง <laughs> ชอบชอบซื้อชอบลองเนี่ย อันนี้นะคะคือพวกหมวกกันน็อกอะมุกไม่อยากให้ทุกคนใส่หลวมนะจริงๆร้านเขาที่เราไปซื้อเนี่ยเขาก็จะแนะนำอยู่แล้วว่ามันต้องใส่แน่นหน่อยช่วงแรกมันอาจจะปวดหัวนิดนึงนะแต่ใส่ไปใส่มาเดี๋ยวมันก็หลวมค่ะไม่ต้องห่วงคือมุกก็จะเลือกรุ่นที่เบาที่สุดนะที่มีในตอนนั้นคือมุกโชคดีมากว่ายี่ห้อนี้มัน เบาแค่เก้าร้อยเก้าสิบกรัม ไซส์ เอ็ม นะคะณตอนนั้นนะคะแต่ตอนนี้เขาไม่มีเบาเท่านี้แล้วเป็นรุ่นใหม่ก็ไม่เบาเท่านี้แล้วมุกก็เลยแบบ เออเขาก็ถือว่าคุ้มนะซื้อมาหมื่นกว่าบาทแล้วก็ทนดีนะคะ นี่ อันนี้ ความรู้สึกนะคะเวลามุกใส่ กับแว่นพวกนี้ใช่ป่ะคะมุกว่ามันดีตรงที่มันไม่ค่อยลู่ลมไม่ไม่ต้องเกร็งคอมากแล้วก็ อากาศโฟลว์อ่ะเวลาขี่เวลาเจ็ตสกีเคลื่อนตัวหรือว่าจอดจอดเนี่ยก็อาจจะร้อนหน่อยใช่ป่ะคะ แต่หายใจได้อากาศโฟลว์ดีแล้วก็ เวลาขับเนี่ยเย็นไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ไม่ค่อยอึดอัดนะอันนี้ ส่วน ใบต่อมานะคะ ที่ที่จะเห็นมุกใส่บ่อยๆอีกใบหนึ่งอันนี้เพิ่งซื้อมาไม่ไม่นานมากนะ ก็จะเป็นแบบ ทรงคล้ายๆแบบแบบอันเมื่อกี้นะคะแต่ว่า อันนี้มันจะเหมือน หมวกมอเตอร์ไซค์ หน่อยๆอะไรเงี้ยมันมีชิวหน้าปิดอย่างนี้ด้วย แล้วก็ มีแว่นกันแดดตรงนี้เออ เดี๋ยวลองเปิดดู เนี่ยมีแว่นกันแดดข้างในมุกว่ามันก็ คือพอน้ำหนัก อันนั้นบวกกับ เดี๋ยวเอาให้วางเห็นให้ชัดๆนะ พอน้ำหนักอันนี้นะคะบวกกับแว่น มันก็มุกคิดว่ามันก็ไม่ต่างกันมากเพราะจริงๆหมวกแบบเนี้ยมันค่อนข้างหนัก ถ้าทั่วทั่วไปนะมันก็ซื้อรุ่นที่เบาที่สุดเหมือนกัน ก็ พันสามร้อยเจ็ดสิบกรัมเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะคะแต่ก็น่าจะมีรู้สึกจะยี่ห้อ Just One ตอนนี้มีเบามากๆเลยค่ะเป็นรุ่นคาร์บอน แต่ว่าแบบมุกก็อยากได้นะคะแต่ว่าเราก็มีหลายใบแล้วก็มันทนมากๆเลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนอะไร เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นยี่ห้อ Aero นะคะ เป็นคาร์บอนหมดเลย รุ่น Commander อันเนี้ย ส่วนอันนี้น่าจะเป็นรุ่น Aviator สองจุดสอง นะคะซึ่งตอนนี้มันเป็น สองจุดสาม แล้วแล้วมันจะหนักกว่านี้ นี่ ข้อดีที่มุกชอบนะคะที่หลังๆใส่บ่อย คือแบบเวลาไปขี่แม่น้ำ คือ อันเนี้ยเราก็ปิดมาจบเลยลมมันไม่โดนหน้ารู้สึกหน้าไม่แห้งกร้าน นะคือใส่ แล้วก็ ขับเร็วๆมัน ไม่ค่อยดีอย่างคือแบบมันเหมือนไม่มีแรงต้านอ่ะเหมือนเราต้องต้านกับไอ้ตรงเนี้ยแต่หลังๆเริ่มชินตอนแรกๆทริปแรกเนี่ยปวดคอเลย แต่ถ้าขับไม่เร็วก็สบายๆอ่ะอันเนี้ย ก็เลยแบบเป็นอะไรที่ใช้บ่อยพอสมควรเนี่ย อืม แต่มันก็ทำความสะอาดยากกับพวกนี้นะมุกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาปิดอย่างเงี้ยถ้าตอนขับแล้วเราปิดอันนี้ข้างหน้าก็รูระบายอากาศนะ ตอนขับอะเวลาเราปิดอันเนี้ยโอเค แต่พอแป๊บเดียวจอดนิ่งๆนะต้องรีบเปิดตรงนี้เลยไม่งั้นแบบหายใจไม่ออกเลยเหนื่อย อะไรแบบนี้ ส่วนมุกก็จะไปทำเอาตัวก้ามปูนะคะ มาเสียบแทนเพราะว่าพวกนี้มันเป็นพวกเขาเรียกว่าสายรัดแบบอะไรดีลิงอะ พวกมันต้องร้อยอะไรอย่างเงี้ยมุกก็ไปทำเป็นเหมือนแบบตัวเป็นแม่เหล็กดูดเป็นก้ามปูเสียบแป๊กของมันแทนใบสุดท้าย อันนี้น้ำหนักจะเบามาก เพราะว่ามันเป็นหมวกจักรยานนะคะ ข้างในเป็นโฟม มันก็กันคางได้ แต่ว่าถามว่ามันกัน สู้พวกนี้ไม่ได้ได้ไหมมันไม่ได้หรอก เพราะอันนี้มันมากับพวก กีฬาความเร็วสูงๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเราขี่ความเร็วสูงเนี่ย แนะนำไปสองใบนี้หลังๆมุกเลยไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ แต่ว่ามันเบามากเลย อันเนี้ย มันเป็นหมวกจักรยานแบบ mountain bike อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็เห็นมีพี่ๆเขาก็ใช้เหมือนกันค่ะ มันก็แข็งแรงมากอยู่ระดับนึงเลยนะคะ ก็คือกันพวกคางกระแทกได้ดีอะไรเงี้ย แต่แล้วเบามากๆเลย สรุปเลยนะคะ เอาเป็นว่า ถ้าทำได้นะคะ มุกก็แนะนำให้สวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง แต่ถ้าเกิด ไปทริปต่างประเทศอะไรแบบนี้ทำไม่ได้ อย่างน้อยๆแว่นกันลมเราต้องมีค่ะ เพราะว่าใส่แว่นกันแดดลมมันเข้าตาได้ผ่านตามันก็จะแบบตาแห้ง แสบตาเหมือนกันนะคะ คืออย่างน้อยแว่นกันลมต้องมีค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ